สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ เป็นเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลนะฮะ Nescafé Dolce Gusto ผมเคยใช้เครื่องชงกาแฟมาไม่ว่าจะเป็นดริปเอง เครื่องกาแฟแบบ ผงแล้วก็ใส่เครื่องแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบแคปซูล ซื้อมาจากเซ็นทรัลออนไลน์ในราคา สรุปเลยก็คือประมาณ600นิดๆ เนื่องจากว่า เขาลดราคาด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ point ในการแลกด้วย สรุปแล้วเครื่องนี้ได้มาประมาณ600กว่าบาทนะครับ จากราคาที่อยู่ข้างกล่องเนี่ย 2,490 แล้วก็ กาแฟแคปซูลเนี่ยเราจะใช้กับ แคปซูลสำเร็จรูปแบบนี้นะครับ อันนี้เราต้องซื้อเองนะ ซื้อแยกนะฮะ เรามาดูว่าข้างในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เขาให้อะไรมาบ้าง แล้วก็วิธีการใช้งานยังไงดีกว่าเนาะ พอเปิดกล่องออกมานะครับ อันดับแรกที่ จะเจอเลยก็คือเป็นแบบ มินิคู่มือการใช้งานนะครับ คือเครื่องเนี่ยใช้งานง่ายมาก เปิดออกมาอันนี้ก็จะเป็น ฝารองนะครับ ฝารองที่เราเอาไว้วางแก้วด้านล่างเนาะอันนี้เป็น ชิ้นแรก การห่อมาก็อย่างดีเลยนะครับ ก่อนที่จะมาเปิดกล่องเนี่ยทางเซ็นทรัลเขาก็ใส่กล่องใหญ่มาอีกอันหนึ่งแล้วก็พันด้วย กันกระแทกอีกทีหนึ่งนะครับ ในนี้ก็จะเป็น นี่ เดี๋ยวจะบอกให้มีอะไรบ้างเนาะ ข้างในนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาสำหรับปิด ถังน้ำข้างหลังนะ อันนี้คือถังน้ำที่บอกนะครับ นี่ ตัวเครื่อง นี่ น้ำหนักใช้ได้เลยนะ ประมาณสักโล2โลนี่แหละนะฮะ อันนี้ด้านข้าง ตัวนี้จะเป็น คู่มือการใช้งานแบบคล้ายๆแผนที่เลยอ่ะเป็นแผ่นใหญ่เลยอย่างเงี้ย เนี่ย มีภาษาไทยด้วยนะครับอยู่ข้างใน <laughs> มันเป็นแบบ กลางแบบนี้เลย เห็นไหม เก็บไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็น่าจะเป็น การันตีนะครับใบการันตี อันนี้จะเป็นคู่มือที่ผมคิดว่าโอเคนะครับเขาพยายามจะไม่ได้ใส่ข้อความอะไรลงไปนะครับคิดว่าน่าจะให้ใช้ได้ทั่วโลกแหละเพราะว่า สื่อมาในรูปแบบของรูปภาพดูและเข้าใจง่ายมากนะครับ เนี่ยขั้นตอนการใช้งานตั้งแต่แรก มีอะไรบ้างนะครับการใช้งานนะ นี่กาแฟแต่ละสูตรต้องใช้แคปซูลแบบไหน นะฮะ เนี่ย การทำความสะอาดหลังการใช้งานนะครับไม่มีอะไรเลยก็ประมาณนี้สื่อสารด้วยภาพเข้าใจง่ายมาก เรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับนี่ อันนี้จะเป็น ตัวเครื่องหลักนะครับเขาจะให้ที่วางแก้วมานะฮะสามารถใช้ได้แบบ จะใส่ไว้ข้างล่างก็ได้แบบนี้ถ้าแก้วทรงสูงนะฮะแล้วก็สามารถขยับขึ้นมาตัวนี้มันจะมีเขี้ยวอยู่ นะฮะสามารถเอาวางอย่างนี้ได้ถ้าเป็นแก้วเตี้ยๆเนาะก็วางเงี้ยมันจะได้ไม่กระเด็นเวลากาแฟหยดลงมานะครับ เวลาน้ำมันหยดมันก็จะไหลอยู่ในนี้ด้วย นะฮะ สามารถ เอาไปล้างทำความสะอาดได้ไม่หกเลอะพื้นเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นรูนี้สำหรับวางเนี่ยนะครับขนาดน่าจะประมาณ 0.8 ลิตร นะหรือว่า 800 มิลลิลิตรนั่นเองนี่แล้วเขาก็ให้ฝามา ฝาปิดนี้ไม่มีเกลียวไม่มีหมุนไม่มีอะไรนะครับก็คือสามารถวางอย่างนี้เลยนะฮะ ตอนเรา ซื้อมาจะใช้ครั้งแรกเนี่ยให้เราเติมน้ำลงไปแล้วเปิดเครื่องนะครับแล้วก็โยกอันเนี้ย ให้มันทำล้างเครื่องก่อนประมาณสัก60วินาทีแล้วโยกมาทางนี้เพื่อให้เครื่องมันล้างเนี่ยทำงานประมาณสัก60วินาที นะครับ สุดท้ายเราถึงจะเอามาใช้งานจริง เวลาเปิดนี่มาปุ๊บนะครับมันจะมีตัวนี้ นี่ ตัวนี้เราจะเอาใส่แคปซูลนะ ตัวนี้เอาไว้กันเฉยๆนะฮะ เราก็ต้องเอาสีขาวๆเนี่ยออกก่อนตัวนี้เอาไว้ใส่แคปซูลนะ เครื่องจะไม่ทำงานนะครับถ้าหากว่าเราไม่เอาตัวนี้ใส่เข้าไป อย่างเงี้ย มาเรามาลองใช้งานจริงก่อน ก่อนที่จะไปใช้งานจริงเดี๋ยวจะให้ดู แคปซูลของเขาอันนี้เป็นผมเลือกมา2ยี่ห้อนะราคาก็จะต่างกันแล้วแต่ยี่ห้ออันนี้ของ Starbucks ก็จะราคาสูงหน่อยนะครับ เขาก็จะบอกไว้ว่า บนกล่องเลยว่าอันเนี้ยมันเป็นกาแฟสูตรไหนอย่างอันเนี้ยคาปูชิโน่ นะขนาด220มิลลิลิตร นี่ ก็จะให้ใส่อันนี้นะครับใส่สีขาวแล้วก็ ใส่สีดำแล้วก็บวกสีขาวเนี่ยนะครับมันก็จะมีอย่างนี้กี่ขีดเขาก็จะบอกไว้ชัดเจนเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้ของ Nescafe เขาก็จะบอกไว้เหมือนกัน คาปูชิโน่นะคือผมสั่งคาปูชิโน่มาเนี่ยเพราะว่าอยากกินคาปูทั้งสองยี่ห้อเลยนะครับเพราะชอบกินคาปูอันนี้ก็จะใส่แค่1ขีดประมาณ40มิลลิลิตรนะครับใส่กาแฟแล้วก็ใส่ฟองนมนี่ประมาณ200มิลลิลิตร เขาก็จะบอกไว้ในกล่องชัดเจนมาทีนี้เรามาดูข้างในว่า ในกล่องเนี่ย ตัวจริงจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ นี่ เขาก็จะพอดีกับ ที่ใส่ฟิลเตอร์เมื่อกี้เลยเนาะ ตัวนี้ก็จะแตกต่างกันชัดเจนนะครับอันนี้เป็นกาแฟเห็นไหม ก็จะเป็น สีน้ำตาลส่วนฟองนมก็จะเป็นสีขาวอย่างเงี้ย เขาก็จะแยกชัดเจนเลย เดี๋ยวนี้ทีนี้มาดูของ Nescafé มั่ง เหมือนกันนะครับ ลักษณะ เท่ากันเลย แล้วก็จะบ่งบอกว่าอันนี้เป็นกาแฟนะครับก็จะบ่งบอกด้วยสี นะครับปริมาณ ถ้าหากว่าไม่ได้ดูหน้ากล่องก็ดูตรงนี้ก็ได้ก็มีขีดบอกชัดเจน ว่าเราต้องเอาเท่าไหร่เนาะป้ายไปลองใช้งานกันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมทำการเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเติมน้ำลงไปข้างหลังนี้ก่อน ถึงแม้เราเสียบปลั๊กแล้วนะครับตอนแรกเครื่องเขาจะยังไม่ทำงานนะจนกว่าเราจะ เปิดตัวนี้แล้วก็ดึงที่ใส่ฟิลเตอร์ออกมา ไฟสีแดงถึงจะติดนะครับเราต้องรอไฟสีแดงที่กระพริบเนี่ยให้มันเป็นสีเขียวก่อนนะฮะ เราถึงจะพร้อมใช้งานนะครับไม่นานประมาณสัก40วินาทีได้ ผมก็จะเอาแก้วมาลอง นี่เห็นไหมครับแป๊บเดียวเป็นสีเขียวละ เราจะเอากาแฟใส่ก่อนอยู่ข้างล่างแล้วก็เอาที่มันเป็นกาแฟผมจะเอาของ Nescafé แล้วกันครับ เขาบอกว่าขีดเดียว พอเราใส่ฟิลเตอร์ ไปอย่างนี้แล้วนะครับก็ เอาใส่เข้าไปในช่องนี้เหมือนเดิมแล้วก็กดลง หัวเข็มเขาก็จะเจาะ ในตัวแคปซูลนะครับแล้วเราก็โยกมาทางสีแดงทางนี้ เครื่องจะทำงานละ ตัวนี้ไม่ได้ตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับเราก็ต้องกะเอาแล้วก็ปิดเครื่องเอาเองนะครับผมจะกะด้วยสายตานะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็จะปิดอย่างนี้ แล้วเราก็จะรอ ให้เขาหยดสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะ เปิดนี้ออกมานะครับแล้วก็ เอา เนี่ยฮะแคปซูลกาแฟอันเดิมเนี่ย ออก แล้วเราก็จะใส่ ที่มันเป็นฟองนมเข้าไปหน่อย ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็กดเหมือนเดิม หลังจากนั้นเราก็จะโยกเหมือนเดิมนะ ปิด โอเค ผมต้องการ ประมาณนี้แหละมาพอเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอาฟิลเตอร์ออกทุกครั้งนะครับหลังใช้งาน นะ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับรีวิวนะฮะมินิรีวิวนะครับ Nescafé Dolce Gusto นะถ้าอ่านไม่ผิดมันอ่านยากเหมือนกัน <laughs> ไปหาซื้อได้ที่โอ้เยอะแยะมากเลยนะครับในช่องทางออนไลน์ปัจจุบันนะครับเซ็นทรัลออนไลน์ LAZADA Shopee มีหมดเลยแล้วแต่รุ่นด้วยรุ่นนี้จะเป็นคันโยกนะครับรุ่นที่มีฟังก์ชันเยอะกว่านี้ก็อาจจะราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะอันนี้ผมอาจจะวางชั้นมันผิดนะครับ <laughs> หรือว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันก็ใส่ประมาณนี้แหละคือโดยรวมแล้วมันใช้ง่าย ไม่ได้ใช้ยากอะไรเลยนะฮะแล้วก็ได้กาแฟอย่างที่เราต้องการมาเนาะ หอมด้วยขอชิมนิดนึงนะ โอเคนะครับมีปาท่องโก๋พร้อมแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมีรีวิวมาเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ